สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้ผมก็ มีตัวนี้เลยครับผมจาร์ลอตโบเว่นนะผมเป็นปีกขวาของ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะผมสูงเท่าไหร่เนี่ย ช่างมันครับอันนี้เล่นสไตล์เป็น roaming flank นะครับผม เรตติ้งกับลงทีมก็สิบห้าลงทีมแล้วเก้าสิบเก้าครับเกมรุกแปดสิบหก ball control แปดสิบเก้า dribbling แปดสิบแปดครับผม tight possession แปดสิบสี่ครับ low pass แปดสิบเอ็ด lofted pass แปดสิบสอง finishing จบสกอร์แปด แปดสิบสองเหมือนกันครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง speed แปดสิบหกครับ speed ต้นเก้าสิบ ยิงแรงแปดสิบห้าครับผมแล้วก็ดู stamina โคตรฟิตครับ balance ก็ดี อันนี้เป็น skill ของจาร์ร็อดโบเว่นนะผมโอเคผมเราไปดูในเกมดีกว่าครับว่าจาร์ร็อดโบวงโบเว่นของเรานะผมจะทำให้ผมภูมิใจในตัวนี้หรือเปล่านะ ไปดูกันนะครับ มันนะเจอ อะไรวะ ทู ไอ เอ็กซ์ นะผมแม่กว่าพี่จะกดนะโคตรนานนะผม เกือบหมดเวลาครับผมเหลือประมาณ สิบยี่สิบกว่าปีนะกว่าพี่แกจะกดนะ พี่ก็ถ่วงเกิน ไปครับเลวันลงไปซ้ายโอ้โหซอนยิงได้เลยนะเนี่ย แล้วเข้าได้ไง โอ้ ไม่ธรรมดาครับซอน โอ้นี่อะไรแบบ อันนี้ครับอ้าวแล้วดิคินไลท์ตัดมาเลวัน มาแล้วไปไป มาที่เนมา คาร์ลอสโอ้โหคาร์ลอสไม่ทันว่ากิสมัน เอาเอ้ยโอ้โหแล้วไม่เข้าด้วยอะไรวะน่ะ คอนเทนต์จัด โอ้โหแล้วเมสซี่แกซ้ำไม่ได้ด้วยนะผม โอ้โหงงจัดเลยแล้วใครมันจะทำเข้าโกวะเมื่อกี้ ผมก็อ่านชื่อไม่ทันนะผมลุ้นอยู่ เอสซอยิงมา ซาลิบาแล้วเมื่อกี้กับทำเข้าโกแล้ว แป๊บผมยาว ตัวยาวไป เลวัน อ่าซอนแล้วกัน โอ้โหไม่ได้ปะ นี่ครับได้อยู่อดุด โบเว่นพลิกโอ้โหไม่ได้ครับ เนี่ยไม่ค่อยพูดค่อยจาครับผมว่ามันดึกแล้วนะประมาณห้าทุ่มแล้ว เอาพิมิต จ่ายมาที่กูตัว แล้วยาวขึ้นไป โอ้โหไม่มีใครเลย ได้ครับดีกันไลท์รอ โบเว่นอยู่ไหน โบเว่นโบเว่นโบเว่นอยู่ไหน โอ้โหโบเว่นโดนปิดแล้วบุกทางกลางแล้วกันแล้วบริล่ายิง โดนสวนครับ ยัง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  ยังอยู่ ไม่ได้ครับ เตล เอ้าจ่ายงี้ได้ไงไซบา โอ้โหแล้วหลุดเลย ยังครับยังไม่หลุดยังไม่หลุดเขาจะปาดเข้าในได้ป่ะโอ้โหไม่ปาดแล้วพี่จะเลี้ยงยาวเลย อันนี้เขาอ่อนให้เราหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง ไปแล้วครับ ใส่ไปโอ้โหซันไม่ทัน แทง ยังไงวะเนี่ยโอ้โหวันนี้ จากโบเว่นผมยังไม่โชว์ฟอร์มเลยนะ เราหน้า คิมิดมาเวลาขวาไปเลยโบเว่น สปีดโชว์ไปไป คาฮาโนกู โบเว่นสปีดก็กล้ากาก เอ้าเราไปไหนคิมิด อ้าวสวยครับอย่างนี้โบเว่น โดนโบเว่นผมแน่ เราไม่มีเลยเปิดหมกก็ได้ เปิดไปไหนครับโบเว่น ครึ่งแรกไม่มีอะไรน่าลุ้นเลยครับมีจังหวะซันสวยๆจังหวะเดียวนะเคลียร์ไปดูข้างหลังต่อดีกว่านะ ว่ามีอะไรน่าลุ้นหรือเปล่าครับผม เฮ้ยข้างหลังแล้วครับผมมา ต่อ ที่นี่มา แล้วโอ้โหเดสลอแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ แม่งมาตอนไหนวะ อะไรเวดดิ้งแฮมยิงมากิสมันไม่ได้ครับ ลุ้นคอนเนอร์ครับผม ดิสเจม ดิสเจม เปิดมาแล้วเตโอไม่ได้หรอกไม่เล่นหรอกเตโอ คาฮาโนกุ ต้อง อันนี้ไปก่อนครับปัดไปก่อนครับคุณตัว เอาแล้ว เปิดมาครับ เดวัน เอาโหแล้วจะจ่ายให้โบเว่นนะมันที่จริงอะแต่ว่าวาเลล่าได้อยู่ ซอนไปเปิดเข้าเลย ปุ้ม เออเฮ้ยเขารู้ได้ไง เอ้ย เอาซุ่มใหม่ทุ่มใหม่ทุ่มใหม่ เอาคาร์ลอสเลยอะ ผมจะทุ่มไกลๆเลย เลวัน โอ้ ครับ เขาเปิดมาแล้ว เตล บิ๊กเคนเวอร์ แล้วเลวานตัดมาอย่างนี้ โอเว่นขอสักลูกขอสักทีสิ ยิงก็ได้ เอา เออ อย่างนั้นเราที่ผมต้องการเนาะ ขอสักทีให้มันดีขึ้น นี่เดี๋ยวผมจะปรับมา อันนี้แล้วก็ มาเป็น two option นะผมมาสองคน อันนี้อันนี้ใช่ไหมจะเปิดหมวกเข้าไปเลย นี่มันเป็น เอ้า เฮ้ย อะไรวะน่ะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยแล้ว คิมิด มาติอุส อยากให้สอยนะผม มีให้เห็นมาหลายลูกแล้ว มาติอุส อยากให้สอยก็พอ อืม เมื่อวานก็ซัดไปเท่าไหร่ สองเม็ดครับผมเมื่อวาน เอ้ย คลิป คลิปเรียวานหรือเปล่าวะ วานไม่ได้ลงคลิปใช่ไหมลืม เอาไว้ two option เหมือนเดิม โอ้ย เปิด เปิดหมวกเข้าไปเลย โอ้โห โบเว่น โล่งๆเลย ไม่ได้ คิมิด อะไรวะหน้าแกหมวก เอาก่อนนะ แล้วนี่มา นี่มา จูเนียร์ ซาลิบา ตัวซ้ายยาวๆครับ เดสลอ มาที่ มาราโดน่า ขาเราต้องเคลียร์ไปก่อนนะครับ ซอนไม่ทันนะผม ไว้เลย ยี่สิบนาทีสุดท้ายครับผม โบเว่นผมวันนี้ไม่มีอะไรดีเลย หรือว่าอาจจะเป็นของ อาจจะเป็นที่การเล่นของผมก็ได้นะ เออ คนอื่นว่าไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ อาจจะเป็นแล้วแต่คนมั้ง บางคนอาจจะชอบ บางคน โอ้โห จับมันยังจับไม่อยู่ สครับคิมิดเคลียร์ไปเลย เลวานมงให้โบเว่นหน่อยไหม แฟบขวาไปเลย มาดูมาโบเว่น แอสซิสก็ได้ไปโอ้โหแอสซิสยังไม่ได้ โอ้แล้วโอ้กดผิดก็กดผิด กดผิดครับโบเว่น เอาแล้วไง โดน โดนหรือเปล่า โอ้โห โบเว่น โบเว่น ตาม โบเว่น ซาลิบา สกิเนีย มาดู แทงไหมครับ แทงไปแล้ว หลุดแล้วโบเว่น ยิงแม่งเลย ไปลุ้นเยอะแล้วโบเว่น แต่สำหรับผมว่าผมว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะสำหรับผม ว่าผมอาจจะมีแบบตัวดีๆอย่างพวกเคียซ่า เอ็มบัปเป้อะไรอย่างงี้ครับที่ว่าเล่นขวาได้นะ จะลองเปิดเข้าไปเลย ลองให้บักอันนี้แล้วกัน มาดู โอ้โห ไม่ได้ปะ คิมิด ยาวๆไป คาสติยาสเขายังเซฟนะ เอาชิบหายแล้วไง โดนสวนครับจังหวะนี้ แล้วหลังรั่วหมดเลย เดี๋ยวรอผม โอ้โห แล้วโดนทดยิงนาทีบาป หลังเรารั่วครับ เมื่อกี้ ไหนลองคุยกันสิ เมื่อกี้มันเป็นเพราะใคร เราไม่ล้ำเลยครับผม เฮ้ย เราอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆครับ เขาเล่นรับสองเลยว่ะ ยังไง ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ดีๆมีให้เห็นครับ โอ้โห ไม่มีแล้วแม่ง ปาฏิหงปาฏิหาริย์เลย สุดท้ายต้องตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับผม ทำไมผมมันกักกันวะ ตอนนี้ฟอร์มตกนะผมไม่ค่อยได้เล่นแล้ว โอเคผมคลิปนี้ก็ต้องจบขอแค่นี้ครับผม โบเว่นก็ เดี๋ยวไปหาแลกกันมานะครับ สำหรับผมนะ ผมว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมสำหรับโบเว่นนะ เดี๋ยวผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นคลิปอะไรขอคลิปคอนเทนต์กันเหมือนเดิมนะครับ